สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกไคจูคลั่ง EP ที่ 5 หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ไปสู้กับไคจูตัวแรกที่ชื่อว่าโบนคอนเลอร์ไป แล้ววันนี้ผมก็ได้ไปลง ที่ผมหายไปนานเพราะว่าผมก็หายไปเรียนด้วยแล้วก็หา mod มาสู้กับพวกไคจูได้ อย่างเช่นดาบนี้อะ damage เนี่ย ผมไม่รู้นะว่า ผมอ่านไม่ออกว่ามันชื่อดาบอะไร นี่ damage 237มีอันนี้ด้วย มีอะไรนะ sharpness มันเลย damage เพิ่มขึ้น นี่ แล้วผมก็ได้ไปลง mod ดาบบินมาด้วย แล้วก็อีกหลายๆ mod เลยเนี่ย มาแล้วคลิปนี้ผมก็จะมาสู้กับไคจูตัวที่2ของซีรีส์ ผมขอเรียกว่า ผมขอเรียกมันว่า muto ตัวผู้แล้วกัน เนี่ย ถ้าใครเคยดูหนังก็อดซิลลาก็จะรู้ว่ามันคือ muto ตัวผู้ แต่ตัวเนี้ย เลือด200เอ้ยเลือด2,000และคลิปนี้ผมก็จะมาสู้กับมัน ตอนที่ผมไม่ได้อัดผมก็ไปทำ DNA มาแล้ว เหลือแค่ฆ่าแฟนทอม ผมก็ไม่ได้นอนมาหลายวันแล้ว เดี๋ยวคืนนี้แหละไปฆ่าแฟนทอมกัน แล้วผมก็ได้ทำอะไรที่บ้าน ให้มันดีขึ้นหลายๆอย่างเลย อย่างเช่นฟาร์มนี้ผมก็เปลี่ยนใหม่ให้เป็นแค่ฟาร์มมันฝรั่งแล้วก็อันนี้ที่คนทำฟาร์มให้คือโกเลมฟาร์ม ผมขอเรียกมันว่าโกเลมฟาร์มแหละเพราะมันทำฟาร์มผมขอตัดต้นไม้แถวๆนี้รอข้ามเวลาไปก่อน งั้นตัดไปตอนมืดที่เจอแฟนทอมแล้วแล้วกัน ไป มาทุกคนมืดแล้ว ได้เวลาออกไปล่าแล้ว มา ผมก็ได้ไปตัดไม้มาหมดเลย แล้วก็ปลูกหมดแล้ว มา ไหน แฟนทอมอ่ะ โอ้ แต่ฝนตกด้วย โอ้ เนี่ยยืนให้ตีเลยเนี่ย เมื่อไหร่จะมา ทุกคนสรุปหาทั้งคืนไม่เจอ โอ้เนี่ยไม่มีเลยเนี่ย เนี่ยดาบนี้ก็ แบบ มันหาทั้งคืนไม่เจอ น่าจะต้องหาวันต่อไปแล้วมั้ง เออ แต่ผมขอเก็บแร่แป๊บ เออว่ะ ผมยังไม่ได้สำรวจในกระเป๋าเลยอ่ะ ผมยังไม่ได้สำรวจในกระเป๋าว่าในกระเป๋ามันมีวะ ผมต้องเปิดดูแล้ว มาดูกันว่าในกระเป๋ามีหรือเปล่าผมเพิ่งนึกได้เลยเนี่ย มาอัดปุ๊บนึกได้เลย มา เปิดเอามีจริงด้วย7 อันเอามาจากไหนวะ อันนี้งงจัดเลย เอามาจากไหนอ่ะ ผมเคยฆ่ามันหรือเปล่า น่าจะฆ่าตอนที่ไม่ได้อัดมั้ง งั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอ่ะงั้นเอามาเลย ครับขึ้นมา นี่ DNA ไม่ใช่ดิตัวนี้อะ เดี๋ยวมันตัวไหนนะ มูโต้ DNA ดำ เฟนทอมกับหนัง แบบมันโคตรพอดีอะเมื่อกี้ มาจากไหนวะ ผมไม่คาดคิดเลยอะ นี่มาแล้ว ต่อไปเอาทั้งสองมาผสมกัน ไข่แล้วก็ Nether Star มีไหมไข่อะ มีไหม ไข่ไม่มีเหมือนเดิมโอ้ phantom นี้เก็บไว้อย่างดีเดี๋ยวค่อยไปหาใหม่ โคตรพอดีอ่ะ ผมน่าจะ ฆ่ามาแล้วก็ พอผมกดโยนใช่ไหมเนี่ยมันกระเป๋ามันก็จะดูดเข้าไปเนี่ย มันน่าจะเป็นแบบนี้แหละ นะ งั้นเอาของในกระเป๋าที่ไม่จำเป็นออกมาให้หมดเลย มันน่าจะเป็นแบบนี้แหละมั้งผมก็จำไม่ได้แล้ว ไปหาไข่ไปหนึ่งนะ ผมต้องทำฟาร์มไก่ไว้แล้ว อย่างน้อยได้ลูกธนูกับไข่ด้วย ทำฟาร์มไก่ แต่ไก่อยู่ไหนหมด ไหนไก่อะ โอ้ยวัวไม่เอา วัวเลี้ยงแล้วเหลือแต่ไก่อะ ไก่ มีไข่ไก่ขายไหม มีไหม แต่มีไม้ป่าสีซีดขายอะ แต่ไม่เอา ต้องการไก่ ไก่อยู่ไหน ไก่อยู่ไหนอะ เอ้า ไก่แถวนี้ไม่มีเฉย เป็นไปได้ไง ขอไข่ไก่สักฟองเถอะ เดี๋ยวผมอยากสู้แล้วอ่ะ แต่ไก่อ่ะไม่เป็นใจให้เลยอ่ะ เอ้ย ไก่มันโดนจับไปทำเป็น KFC หมดแล้วเหรอ นั่นไงไก่ ดรอปไข่มา ดรอปไข่มา งั้นผมขอทำฟาข้อไก่ไปหนึ่งนะ งั้นตัดภาพไปเลย ไป มาทุกคน ผมก็ได้ทำฟาร์มไก่เสร็จแล้ว เอาข้อไปนี่เลยไปก่อนให้มันออกไข่มา แล้วผมก็ค่อยไปเก็บ ค่อยทำฟาร์มไก่แบบอัตโนมัติ เนี่ย ตอนที่ผมไปหามันมันก็ drop ไข่มาด้วย คือดีมากเลย มา ได้เวลาไปคราฟไข่แล้ว จะได้เริ่มทำไข่จู มาทำเลย ไข่มูโต้ ตัวเมียก็ทำได้นะแต่ผมไม่ทำหรอก เพราะว่าที่ผมฆ่ามูโต้ก่อนมูโต้ตัวผู้ก่อนเพราะว่า ฆ่าแล้วมันได้ปีกผมอยากได้ปีกมันผมเลยฆ่า มา ชุดเกราะที่โหดที่สุด ชุดเกราะเพชรเก็บ ฮีไลทรามาไว้ตรงนี้จัดของไปหนึ่ง มา อาวุธเอามาไว้ ช่องพวกนี้ ธนู อาหาร ใส่เลยมา นี่ เอากระเป๋าดูดีแล้วรองเท้า มา ก็ไม่กางเกงสิไม่ใช่รองเท้า มาสู้ไม่ไหวให้มันรู้ไป ดาบก็แรง เดี๋ยวขอซ่อมดาบไปหนึ่ง เพราะว่าดาบมันใกล้พังแล้ว เนี่ยนี่วิธีซ่อมดาบนี้ มันไม่สามารถตีเอ็นชาร์จได้ผมเลยต้องซ่อมแบบนี้แหละ ทำไมมันนี้มันตีไม่ได้ผมต้องค่อยๆ ตีแบบเนี้ย แบบนี้ก็ไม่ได้อีก เนี่ยค่อยๆตี ทำไมก็ไม่รู้ เนี่ยได้แล้ว เอาอย่างอีก เนี่ยได้แล้วเนี่ย มาแล้วผมก็ได้ไปลงวัด ธนูนี่ด้วยธนูพวกเนี้ย ผมเอามาไว้เสริมเวลาไม่ไหวแต่ผมว่าผมไหวแหละ ครบยัง ครบ มาครบแล้ว พร้อมแล้ว จะว่าไปผมทำเคียวที่ ผมใช้สู้กับโบนคอลเลอร์หายไปไหนวะผมต้องหาทำใหม่นะไม่ต้องทำก็ได้ มา ผมจะไปสู้ไกลๆเลยเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันทำลายบล็อกได้ อ้าว ชุดเกราะบักอีกแล้วอะ ชุดเกราะบั๊ก เอองั้นผมขอไปแก้บั๊กชุดเกราะไปหนึ่งนะ เดี๋ยวมา ไปหนึ่ง มาแก้บั๊กได้แล้วเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นแล้ว ไป หาที่สู้กับ muto ตัวผู้กัน แต่ผมว่าผมจะสู้ไกลกว่า Bone Crawler นะ เพราะว่า ไอmuto ตัวผู้น่ะ มันทำลายบล็อกได้ หลังจากนี้น่ะ monster น่ะจะทำลายบล็อกได้แล้ว ไม่เหมือน Bone Crawler มันไม่สามารถทำลายบล็อกได้ มาเนี่ย ไปไกลๆเลย ประมาณนี้ก็พอแล้วมา เฮ้ย เอาอีกนิดนึง ตรงไหนโล่งๆอ่ะ ตรงนั้นแหละ มา ตรงนี้แหละ มา เอ้ย กินอาหารแป๊บหนึ่ง กลัว จะกลัวอะไรอีกวะยิม แข็งแกร่งแล้วตอนนี้ มา มา อู้ดูเลือด ดูเลือด ดูชุดเกราะผมด้วย ดูที่จะแตกกันไหน เฮ้ยเฮ้ยกระเด็นโคตรไกล มา ไปตัวดูเลือดมันก่อนเนี่ย ดูเลือดมันก่อน เฮ้ยชุดเกราะผมด้วยเนี่ยไม่เป็นไร อะไรวะ ไม่เข้าเลยวะมูโต้ สอง ผมว่าเสียงมันดังไป ลดเสียงไปหนึ่ง มาพอดีละ อย่าบินดิวะ ระวัง skill ดาบนะ เฮ้ย อย่าบินนะ ลงมาสู้กัน เร็วกว่าที่ชุดเกราะมันจะแตกอะเร็วมูโต้ แตกวันไหนวะ เฮ้ยเกาะไหวไหมเนี่ย จาก200มาเหลือเนี่ย มันจะ เอาว่าผมลืมอย่างหนึ่ง ผมลืมที่ คำสั่งสามารถทำให้ไคจู ตีกระเด็นไกลไม่ได้ ทำให้เรากระเด็นไม่ได้ โอ้ย ยิงสอยเลยแล้วกัน ลงมาวันไหน ลงมาวันไหน โอ้ชุดเกราะชุดเกราะ แตกอย่าแตกอย่าแตกขอร้องขอร้องแตก ต้องรีบจบต้องรีบจบรีบจบไม่ตีไม่โดนตีไม่โดนวิ่ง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  โอ้โห ไหวไหมเนี่ยกลับไปเอาอันนี้ได้ไหมเนี่ยงั้นผมขอเสกเลยแล้วกันอันนี้ผมขอเลย อันนี้คือผมจะเสกครั้งแรกที่จะให้เสกครั้งแรกให้ท่านผู้ชมดูเลย อันนี้ผมขอจริงๆมันน่าจะช่วยผมสู้ได้เยอะเลยแหละ ผมขอเลยแหละผมขี้เกียจกลับไปอ่ะเดี๋ยวผมไม่จำทางด้วย เนี่ยเป็นหนึ่ง เนี่ยอันเนี้ย ผมเสกอันเดียว จะว่าไปชุดเกราะก็ไหวอยู่นะ ไหนอะ นี่เสกอันนี้ เขาบอกว่าสามารถทำให้ ไคจูเลิกตีกระเด็นไกลได้ผมก็จะลองดู มา อันไหนวะต้องไปให้ไคจูตีด้วยปะ ไปตีดู เลิกกระเด็นยัง กระเด็นเหมือนเดิม งั้นเราอีกอันหนึ่ง เนี่ย เลิกกระเด็นยัง ไม่ไหวแล้วใส่อะไรท่าสู้ มาตายไหมวะ ไม่ตายแล้วมั้ง โอ้ตกช้าด้วย ก็บินได้บินได้ฟาด อย่าบิน เอ้ยเดี๋ยวผมลืมดูผมดูเลือด ลืมดูเลือดทำไมอย่างอื่นมันไม่เพิ่มเลือด เกือบตาย โอ้ลืมดูเลือด ลืมดูเลือดลืมดูเลือด ลืมดูเลือดลืมดูเลือด ไหนวะ เฮ้ยมันเดินแล้ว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  มันไว้มันเดินอย่างเดียวตอนนี้แหละมันตาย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 ผมชุดก็แตก มันตายแต่ชุดก็แตกเข้ามาดูกันนะ มันตายไหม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 โดนฟาดโดนฟาด รองเท้าจะแตกแล้วรองเท้าจะแตกแล้วรองเท้าจะแตกแล้วฟาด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  เฮ้ยฟาดฟาดฟาดโหโคตรแรงอ่ะ ดูดิ แล้วชุดเกราะผมก็จะแตกแล้วด้วยนะ อย่างอื่นแตกได้ชุดเกราะห้ามแตกเกราะห้ามแตก รองเท้าแตกได้ โอ้ยชิบหายแล้ว มาแล้วมาแล้ว เอางั้นผมใช้สูตรนี้ถ้ามันลงพื้นผมไปตี แต่ถ้ามันไม่ได้ลงพื้นผมอยู่ตรงนี้แหละ ดูที่มันจะลงพื้นวันไหน ไอ้มูโต ลงพื้นวันไหน ก็แตกก็แตก จะแตกอ่ะกลัว เดี๋ยว เพราะว่าผมปรับโหมดนี้ดีกว่ามาไม่ใช่โหมดอมตะนะเนี่ยผมปรับ ให้หลอดเลือดก่อนอะ ผมตีแล้วมันบัง เนี่ย ตรงไหนวะ นี่ ปรับให้เลือดมันอยู่ข้างบนแบบเนี้ยผมจะได้ตีง่าย เนี่ยมันจะได้ไม่ไปกดเอฟเฟกต์เวลากดวิ่งอ่ะ ตีแมงมุมนิดนึง มาเดี๋ยวว่าถ้าชุกเกาะผมแต่ผมมีเมกาอินกดเยอะไม่เป็นไร เอ้ยได้ไงลงแล้ว ก็มาดิวะ ก็มาดิวะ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 ก็มา จากอื่นแตกได้ชุกเกาะห้ามแตก เฮ้ยแตกมันจะแตกแล้ว ตกตอนนี้ตก ก็มาดิวะ เฮ้ยเฮ้ย ดูเกราะดูเกราะดิท่านผู้ชม ท่านผู้ชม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  ท่านผู้ชมท่านผู้ชมผมฆ่าได้ท่านผู้ชมต้องกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ ไปให้ผมสู้กับไคจูแบบมันๆไปนี่โอ้โห มันจะตายก็ไม่ตายดุย ถอยก่อนตอนเนี้ยผมไม่สู้ถ้ามันบิน ถ้ามันสู้เอ้ยถ้ามันบินผมไม่สู้ บอกเลย ใครสู้ก็บ้าด้วยเนี่ยตีไม่โดน ผมคือคนแรกที่ทำคลิปสู้กับไคจูแบบนี้นะ <laughs> คือคนแรกจริงๆอะไม่มีคนเคยทำเลยอะ ไคจูครับอะ ผมคนแรก และคนเดียว เมื่อไหร่มันจะเลิกบินอะ เร็วผมอยากได้ปีกมันมาบินแล้วถ้าผมได้ปีกมันไปบินนะ ผมจะทำอะไรได้ง่ายขึ้นเยอะแล้วดาบบินก็ไม่ต้องใช้แล้ว อีไลท่าด้วย แต่อีไลท่าบินเร็วกว่าผมก็ต้องใช้เหมือนเดิมแหละผมว่านะ แล้วมันวนทำไมอะ ลงเลยถ้าจะวนแบบนั้นอะ ดูรองเท้าผมสิ อุ้ยลงแล้วนี่หว่า เดี๋ยวแหลก ตีแตก แตก แตกไหม อะไรจะแตกก่อนกัน รองเท้าแตก รองเท้าแตก รองเท้าจะแตก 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 แตกแล้ว ยัง ถ้ารองเท้าแตกคือผมโดนตีไปนะผมตาย จะลองเข้าไปเสี่ยงอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ รองเท้าแตกเรียบร้อย แล้วมันบินแล้วด้วย โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนไม่ได้ ถ้าเปลี่ยนคือผมตาย เฮ้ย ไม่ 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 ชุดเกราะ ไม่ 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 เออ แบบมันจะธนูยิงสอยมันก็ได้นี่หว่า เออ เออ เฮ้ย มันหลบอะไรเก่งขนาดนั้นวะ เข้าสิ เข้า เออ ลงพื้นสักที ได้เวลาจบชีวิต ไคจูตัวที่สองของซีรีส์ Yes โอ้ มันตายแล้ว ฮู้ ฮู้ เย้ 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 สู้โคตรยากเลย ยากตรงมันบินนี่แหละ โอ้โห แล้วดูของที่มัน drop มันกินแร่เข้าไปเลย drop ไอ้มันทองด้วย เออ drop ไอ้นี่แหละดีอยู่ เมื่อไหร่ซากมันจะหาย ผมจะได้ปีกมัน เรียบร้อย ไคจูตัวที่สองของซีรีส์นี้ได้สิ้นใจลงไป แล้วดูชุดเกราะแต่ละอัน โอ้โห ผมต้องไปซ่อมแล้ว นั่นไงปีก โอ้โห เอ้ย ผมต้องไปตี mending ใส่แล้ว นี่ ปีกใส่ เท่ บิน โอ้ ผมบินได้แล้ว มันคือ ผมปรับโหมดครีเอทีฟ ยกยก ผมใช้ปีก muto บิน โอ้ บินสบายเลย ไม่พังด้วยหรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมต้องไป DN เพื่อไปฟาร์ม Enderman ไปฟาร์มเลเวล แล้วก็ตีใส่ แต่ว่าผมใช้อันนี้ก็ได้ด้วย ต้องบินกลับ นี่ โคตรมัน แล้วถ้ามันจะมันกว่านี้ถ้าชุดเกราะผมไม่แตก บ้าน วาร์ป ผมบอกเลยผมจะสามารถสร้างอะไรได้ง่ายมาก มากเลย ดูได้ว่ามันไม่พังเพราะว่าตรงเนี้ย ถ้ามันจะพังเนี่ย มันจะ ไอตรงแบบ ไอตรงหลอดชุดเกราะอะ ถ้ามันจะขึ้นว่ามีการพังมันก็จะนี่ แต่มันไม่มีไง งั้นก็แปลว่าบินได้แบบอมตะ คนเหมือนหมดอมตะน่ะตอนเนี้ย อย่างเท่ โอ้โห ไคจูชุดที่2ของซีรีส์ได้จบลงไปแล้ว แต่ที่3อาจจะมาเร็วๆนี้ เพราะว่าตัวที่3ไม่ได้สู้ เพราะว่าคลิปเนี้ยผมจะสู้กับไคจู2ตัว เพราะว่าไม่ได้แล้ว แค่ตัวเดียวชุดเกราะแตกแล้ว มา โอ้ย เอาของไปเก็บ แล้วก็บินไปฟาร์ม Enderman เอาของเก็บแล้วก็จะจบคลิปนี้แหละ เดี๋ยวผมค่อยไปทำชุดเกราะนอกรอบต่อ อย่างมันอ่ะ ใครดูมาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่า ไคจู ครับ เอ้ย ไม่ใช่ พี่คอมเมนต์ว่าอะไรดี อู้ ดูเพชรที่มันให้สิ โอ้โห ผมแค่นั่งฆ่าไคจูผมก็ได้มาแล้วเนี่ย โคตรเยอะ แล้วก็เหล็กด้วย เหล็กผมเริ่มขาดแคลน ต้องพิมพ์ว่า พิมพ์ว่าอะไรดีอะ ผมคิดไม่ออกอะ พิมพ์ว่า EP 5ต่อเลย ต้องพิมพ์ว่า EP 5ต่อเลยนะ ถ้าใครดูมาถึงตอนเนี้ย จะได้รู้ว่าทุกคนดูมาถึงตอนนี้ ท้ายคลิป มา งั้นขอตัวเก็บของไปหนึ่ง มา งั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ บาย นี่ปีกกระพือโคตรเท่ ไปละ